อีกสองวันหกเดือน ทีนายกินข้าวและได้แล้ววันนี้อาหารเสริมลูกเนาะ วันนี้ข้าวบดกล้วย
อาหารรักเดี๋ยวนี้นะอาหารรักหนูเลยเดี๋ยวแต่ก่อน
ต่อไปจะเป็นอาหารหลักลูกนะอืม
แต่ก่อนอาหารรักเลยคุยแกะ
อืม
คุยก็พอ
กินอาหารหลักมันจะกลายเป็นอาหารหลักได้หรืออาหารเสริมก่อนเนาะตัวนี้ลูกเนาะ
เดี๋ยวอาหารรัก เนาะ
อืมอีกสองวันหกเดือนนะลูก
อืม
เมื่อวานกินวันแรกวันนี้วันที่สองเนาะ
มัน
เก่งเก่ง เก่งมาก
บ้านนี่ป่นกล้วยมันยังไม่อยากกินเลย
เก่งมากคนเก่ง อืมเก่ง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 
ตัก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 
ยาป้อนข้าวลูกเนาะยาป้อนข้าวครับ มันแปดโลกว่าแล้วมันจะเก้าโลแล้ว
อาปากอาปาก อืมอ้ำอ้ำ อ้ำ อ้ำ